แสงไฟริบหรี่ในเมืองใหญ่ เงาสะท้อนของผู้คนบนทางเท้า เปรียบดังภาพสะท้อนของจิตใจที่ว่างเปล่า ความเงียบงันปกคลุมทุกคืนที่เสียงกระซิบของความโดดเดี่ยวก้องกังวานในความมืดมิด โลกใบนี้ช่างเย็นชาเหลือเกิน เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเศร้าและน้ำตาที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากาก แด่ความเย็นชาของโลกใบนี้แด่ความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจแด่ความสิ้นหวังที่ไร้จุดจบ น้ำตาที่ไหลรินไม่มีใครเห็น ความเจ็บปวดที่ถูกปิดบังความทรมานที่ไม่มีใครเข้าใจหัวใจที่แตกสลายเกินจะเยียวยาความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเติมเต็มความหวังที่ริบหรี่จะดับลงเมื่อไหร่ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะมืดมิดลงเมื่อไหร่หรือจะยังคงส่องแสงต่อไป ความฝันที่เคยมีเลือนลางหายไปความหวังที่ถูกพัดพาไปกับสายลมแห่งความสิ้นหวังความเจ็บปวดฝังลึกในหัวใจรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันจางหาย ความทรงจำที่คอยตามหลอกหลอนความโดดเดี่ยวโอบล้อมทุกเวลาดังกำแพงที่สร้างขึ้นกักขัง ตัวเองไว้ในความมืดมิด โลกใบนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกิน แด่ความเย็นชาของโลกใบนี้แด่ความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจแด่ความสิ้นหวังที่ไร้จุดจบ น้ำตาที่ไหลรินไม่มีใครเห็น ความเจ็บปวดที่ถูกปิดบังความทรมานที่ไม่มีใครเข้าใจหัวใจที่แตกสลายเกินจะเยียวยาความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเติมเต็มความหวังที่ริบหรี่จะดับลงเมื่อไร แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะมืดมิดลงเมื่อไรหรือจะยังคงส่องแสงต่อไป จะมีใครไหมที่เข้าใจจะมีใครไหมที่มองเห็นความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้ม จะมีใครไหมที่โอบกอดจะมีใครไหมที่พร้อมจะแบ่งปันความอบอุ่นและให้กำลังใจ จะมีใครไหมที่ร่วมทางจะมีใครไหมที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกันไปในเส้นทางที่มืดมิดในโลกที่แสงเดียวดายในโลกที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังจะมีใครไหมที่จะเป็นแสงสว่างให้กัน แด่ความเย็นชาของโลกใบนี้แด่ความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจแด่ความสิ้นหวังที่ไร้จุดจบ น้ำตาที่ไหลรินไม่มีใครเห็น ความเจ็บปวดที่ถูกปิดบังความทรมานที่ไม่มีใครเข้าใจหัวใจที่แตกสลายเกินจะเยียวยาความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเติมเต็มความหวังที่ริบหรี่จะดับลงเมื่อไร แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะมืดมิดลงเมื่อไรหรือจะยังคงส่องแสงต่อไป ความเย็นชา จะปกคลุมไปถึงเมื่อไหร่หรือเราจะเลือกที่จะเป็นแสงสว่างให้กันและกัน หรือเราจะเลือกที่จะสร้างโลกที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง